โอเค คลิปนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการฟาร์มเงินนะ ก็รอบละ ห้าพัน มันจะอยู่ตรงเนินวายุตรงเนี้ยครับ ทางที่ขึ้นมาทางนี้ แต่แบบแรกขึ้นมาแล้วก็จะผ่านประตู จะมีเนินวายุตรงเนี้ยที่มีไททันเยอะๆ ตรงประมาณห้าตัวนะครับ ก็ให้เราไปฆ่ามัน ซึ่งได้ตัวหนึ่งตัวละ หนึ่งพัน เลย อ่ะเดี๋ยวผมไปฆ่าให้ดู มันฆ่าไม่ยากนะ แต่ต้องพยายามระวังมันจะเดินไปชน มันเดินไปหากันแล้วมันจะมารุมเรา อันนี้จะลำบากเรา เนี่ย ไททัน ห้าตัว ตัวละพัน มัน drop เงินเยอะมาก รู้สึกจะ drop แต่เงินนะ เพราะผมหามาก็ drop ได้แต่เงิน ขี่วนๆเนี่ย ระวังมันกระทืบหน่อยแค่นั้นนะ ถ้าฟันโดนท้องอะ damage จะแรง เห็นปะ พอมันล้มปุ๊บ มันจะเป็นอะไรที่ง่ายๆ เนี่ย หนึ่งพันบวก โอเค แล้วตัวข้างหน้า ต้องรีบฆ่านะ มันจะมีช่วงจังหวะ ถ้าเลือดมันน้อยๆ มันจะหยิบดาบ ดู stamina เราดีๆนะ เรียบร้อย พยายามฟันให้โดนท้องมันนะแล้วมันจะล้ม โอเค อันนี้สองตัวได้ได้สองพันแล้ว ดู เห็นปะ ตอนที่มันก้มมาทุบอะ เห็นปะ เนี่ยมันหยิบดาบมาเลือดน้อย เรียบร้อย แล้วก็ ตัวหนึ่งตรงนู้นนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ทั้งหมดเป็นห้าตัว ก็จะได้ห้าพัน ยากนะ ต้องลองฝึกเอา ขี่ม้าเก่งก็สบายแล้วครับ หรือใครจะใช้ธนูเอาก็ได้นะ ถ้าขี้เกียจมาฟันอย่างเงี้ย แต่ไม่น่าหมด แล้วก็อย่าลืมเก็บกระโหลกพวกนี้ด้วยนะ รูนทองคำพวกนี้ก็ใช้มาเป็นเงินได้นะ มันเอามาแลกกันทางเงิน กดใช้ทีเดียวทั้งหมดอะ โอเค อีกตัวนึง พอเราฆ่าหมดแล้วใช่ไหม เราก็กดวาร์ปมาเลยครับ มาที่กระท่อมนี้ ถ้าเราขี้เกียจเดินนะ เงินเราก็จะไม่หายด้วยครับ แล้วก็เป็นการมา reset ที่พรของเราเพื่อให้มันเกิดใหม่นะ พวกมอนเกิดใหม่ เห็นปะปึ๊บ เสร็จนั่งสักพักหนึ่ง รอให้ตัวเกมมา reset ให้เรียบร้อย แล้วเราก็ลุก เราก็ไปดู แต่ว่าอันนี้ผมใช้เวลาประมาณ สาม นาทีในการฆ่ามัน สาม นาทีได้ ห้าพัน แล้วมันก็จะเกิดใหม่ ก็จะวนลูปอย่างเงี้ย มันก็จะคล้ายเกมทั่วไปนะ ที่ว่าต้องฟาร์มก่อน เอาของไปตีบวก แล้วก็อัพเวลเนาะ ถึงจะไม่มีเวลบอกก็ตามนะครับ ยังไงทุกคนก็อย่าลืมนะ มันไม่ใช่เกมผ่านด่านเรื่อยๆนะ ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นงั้นนะ พอไปเจอมอนโหดไม่ใช่แล้ว มันแค่ไม่บอกเวลเรา แต่มันมีเลเวลและระดับมันอยู่ พลังโจมตีเราไม่ถึงเราก็สู้มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับ มาฟาร์มเงินกันด้วย เอาไว้อัปเกรดของ อัปเกรดอาวุธนะ แล้วก็อัปเกรดตัวละครด้วยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ ใครมีอะไรสงสัยก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เอาละครับ